สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจนะคะ โดยที่แน่นอนคลิปเป็นแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนหรือว่าปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเราเชื่อมโยงถึงกัน สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ว่าข้างในหรือไส้ในนั้นใช่พลังงานของคุณจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ใครที่อยากจะบูชาเทียนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ 15 ธันวาคม 2024 จะจุดเทียนแล้วนะคะ เทียนเจ้าเงาะนะคะ พุทธคุณเสริมเสน่ห์เมตตาค้ำดวงชะตาดึงดูดทรัพย์และโชคลาภนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ พรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นละกันนะคะ คือภายในวันที่ 15 ก่อน 5 โมงเย็นนะว่างั้นเถอะเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้จองล่วงหน้าเนื่องจากเป็นเทียน handmade นะคะ อาจารย์เข็มแกต้องเขียนยันนะทำเป็นไส้ในใช่ไหมแล้วก็ปั้นขึ้นรูป เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็น handmade 100% พุทธคุณสายขาว 100% เลยนะ ก็อยากจะให้จองล่วงหน้าสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อหลังไมค์ได้เลย รายละเอียดใส่ไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างหมดแล้วนะที่ description นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สายมูของออมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันก่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะดูดวงส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์สอบถามคิวกันได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบเนาะไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูไม่ชอบดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ตามค่ะที่เป็นการสนับสนุนอุดหนุนกันนะคะ สนับสนุนช่องอะเนาะนะเป็นปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้นะ โอเคค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะเช็คพลังงานหลักก่อนเลยค่ะ สถานะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจชาวธาตุไฟออมขอดูพลังงานหลักของคุณกับเขานะคะ มีไพ่7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในความสัมพันธ์อะคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ มีการเล็งกันไปเล็งกันมาดูกันไปดูกันมาอยู่พอสมควรนะคะ ไม่น่าจะเพิ่งเจอกันหรอก อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนานพอสมควรเลยแหละนะคะ หรือมีการลงทุนด้วยกัน มีการทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ Queen of Wands นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นการงานนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ มี passion ต่อกัน มีความสนใจกัน นะคะ สนใจกันมานานแล้ว ร่วมงานกันมานานแล้วก็ได้นะ Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ ใต้สำรับ The Lovers นะคะ มีไพ่ชาวเมถุนเนาะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์เนี่ยบ่งบอกว่าพวกคุณน่าจะดีลกันเป็นในลักษณะของ ทางเลือกนะคะ เป็นรักทางเลือก เป็นรักในหมู่สาธารณชน เช่น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนดังมีชื่อเสียง นะคะ หรือว่าเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน นะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงดวงชะตาหรือตามเกณฑ์ชะตานะคะ พลังงานจักรวาลนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อนะ พรหมลิขิตหรืออะไรก็ได้นะคะเนี่ยดึงพวกคุณมาให้ได้มาร่วมงานกัน ให้ได้มาพบปะพบเจอให้ได้มาจอยกัน ให้ได้มารักกัน นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะกำลังรอคอยการตัดสินใจนะคะระหว่าง รักทางเลือกนะคะ หรือว่ารอคอยให้ถึงโอกาสเวลาที่เหมาะสมของความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันเนาะ นะคะแล้วก็มีพลังงานในลักษณะของ เหมือนป้วนเปี้ยนกันนะ พลังงานเข้าๆออกๆ move on เป็นวงกลมนะหรือว่าป้วนเปี้ยนกันนะคะอ่ะนี่คือพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขานะคะ ชาวธาตุไฟถ้าใช่ 60% ไปต่อได้เลยค่ะ อ่ะทีนี้ เรามาดูกันหน่อย บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจนะคะ ออมขอเช็คพลังงานหลักฝั่งคุณสิ สถานะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจพลังงานหลักฝั่งชาวธาตุไฟเป็นยังไงคะ Eight of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ใต้สำรับนะคะ Five of Wands นะคะ มีไพ่อ๋อยังสิ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ อ่านลัคนาราศีเพลินอ่ะ พลังงานหลักฝั่งชาวธาตุไฟตัวคุณเองเนี่ย ดูทรงเหมือนกับยังยุ่งวุ่นวายอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ย งานเข้าไม่หยุด งานยุ่งไม่หยุด ถ้าคุณสับสนว้าวุ่นใจก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณสับสนว้าวุ่นใจมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น นะคะ ถ้างานยุ่งงานเยอะงานแยะ ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ปั๊มเงินปั๊มทองงานยุ่ง นะคะ หรือถ้าสถานการณ์เนี้ยมีการทะเลาะอะไรบางอย่างกับใครอยู่เนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่าเรื่องราวที่ยังทะเลาะขัดแย้งกันนั้นยังอยู่ในชีวิตอยู่เรื่อยๆเลยทะเลาะกันเนืองๆมีปัญหากันเนืองๆนะคะ หรือสับสนวุ่นวายใจเนืองๆเลย นะไม่งั้นก็เป็นภาวะแค่ว่างานเยอะงานยุ่ง นะคะแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าตัวคุณเองเหมือนกับ พยายามจะไม่สนใจนะ พยายามจะไม่สนใจไอ้เรื่องที่มันวุ่นวายการทะเลาะกันพยายามที่จะไม่สนใจ ปัญหานะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนแบบไม่อยากสนใจปัญหา ไม่อยากสนใจปัญหา อยากเอาเวลาไป ทำอะไรบางอย่างที่คุณสนใจก็ได้ไงนะ แต่ต่อให้สมมุติคุณพยายามที่จะนิ่งพยายามจะทำชีวิตประจำวันให้เป็นปกติหรือพยายามที่จะทำอะไรอยู่ตรงหน้า แต่มันก็ยังไม่วายนะคะ ยังคงมีอะไรบางอย่างมากวนใจคุณอยู่ดีก็ได้ไงนะพลังงานหลักคุณน่ะ พยายามไม่สนใจแล้วนะแต่ก็สับสนใจอยู่ดีอย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้พลังงานหลักฝั่งเขาบ้างค่ะ บล็อกปิดกั้นปิดใจแล้วพลังงานหลักฝั่งเขาเป็นยังไง Eight of Wands นะคะใต้สำรับโอ้ King of Wands นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะโดดเด่นนะคะมีไพ่คู่ด้วยนะคะ King of Wands และ Queen of Wands นะคะ พลังงานหลักฝั่งเขาก็แน่นอนล่ะเขาก็อาจจะนะคะเอาเรื่องการงานมาเป็นหลักก็ได้นะ พลังงานหลักฝั่งเขาเนี่ยอ๋อไม่แน่ใจว่าตัวเขาทำงานเกี่ยวกับทางด้านประชาสัมพันธ์หรือทำงานเกี่ยวกับทางด้านที่ต้องพูดต้องใช้วาทศิลป์การพูดการคุยการเจรจานะคะหรือว่าต้องใช้ภาวะความเป็นผู้นำก็ได้ นะคะตัวเขาพลังงานหลักอยู่ในระหว่างการพัฒนาตัวเองอยู่ในระหว่างการพัฒนาการงานตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะหรือฝั่งเขาเองเนี่ยเป็นรักทางไกลกับคุณก็ได้เนาะนะคะถ้าพลังงานเชื่อมโยงกันนะ พลังงานหลักของเขาเนี่ยดูทรง เหมือนกับ อยู่ในระหว่างการ พูดคุยสื่อสารการเจรจา การได้รับข่าวสารข้อมูลหรือเป็นผู้ส่งข่าวสารข้อมูลก็ได้ นะคะเพื่ออะไรเพื่อความก้าวหน้าเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเพื่อ ฝึกฝนตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองก็ได้ นะคะเดี๋ยวอมขอขยาย8ไม้เท้าก่อนนะพลังงานหลักฝั่งเขา8ไม้เท้าคืออะไร เหมือนรอข่าวรอฟังข่าวอะไรบางอย่าง นะคะรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรอการลงทุนอะไรบางอย่างรอให้ตัวเองพัฒนาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะเป็นการรอก็ได้นะคะ รอข้อมูลข่าวสาร รอเรื่องงานรอตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ว่าในบางเคสอาจจะได้รับรู้แล้วก็ได้นะได้รับข้อมูลข่าวสารได้รับรู้รับทราบแล้วหรือบอกแล้ว เล่าแล้วประกาศแล้วเปิดเผยแล้วเพียงแต่ รอการตอบสนองอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะนะคะนี่คือพลังงานหลักฝั่งเขานะ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจธาตุไฟเอาขออนุญาตเช็คก่อนสิว่า ตอนนี้ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ชีวิตฝั่งเขาเป็นยังไงบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจธาตุไฟชีวิตฝั่งเขาเป็นยังไงคะ Two of Wands Three of Swords Eight of Cups King of Pentacles นะมีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ Three of Wands ใต้สำรับ Nine of Swords ชีวิตฝั่งเขาเหรอ ดูมีเรื่องซีเรียสกังวล เรื่องเครียดนะคะ เหมือนกับเขากำลังรออะไรบางอย่างอยู่จริงๆแหละ ถ้าเกิดฝั่งชาวธาตุไฟเป็นคนบล็อกปิดกั้น เป็นคนไม่สนใจเขา เขาอาจจะกำลังรอข่าวสารจากคุณก็ได้นะคะ นะคะ หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกปิดกั้นคุณเนี่ย ออมมองว่าเขาอาจจะนิ่งสงวนท่าที แต่แบบยังชะเง้อหาคุณอยู่ก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ออมจะอ่านของเขาเพียวๆนะ ถามว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุไฟ ออมมองว่าเขาดูมีเรื่องกังวลนะ บางเคสเนี่ยเป็นพลังงานในเชิงแบบโอ้นอนไม่หลับ เป็นแพนิค นะคะ เครียดคิดมาก เกี่ยวกับอะไร ในบางเคสเป็นเกี่ยวกับอนาคต นะคะ แผนการที่เขาวางไว้นะคะ มันดูยังต้องรอฟังข่าว หรือรอดูไปก่อน หรือว่ารอแบบใจจดใจจ่อนะคะ แต่มันมีเกณฑ์ว่าอะไรบางอย่างมันเลื่อนออกไปก็ได้ นะคะ เนี่ยไอสิ่งที่เขารอไอสิ่งที่เขาวาดหวังไว้วางแผนไว้เนี่ย เฮ้ยมันดูยังไม่ได้อย่างใจมันเลื่อนออกไป นะคะ มันยังต้องรออยู่ในที่ตั้ง รอแบบด้วยความรู้สึกไม่ดีหรือเครียดกังวล นะคะ ในบางเคสก็เป็นเรื่องสุขภาพก็ได้นะ นะคะกำลังดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพรออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเต็มร้อยสักทีนะคะ แล้วก็ไอ้ความมั่นคงเนี่ยเอามาเห็นคิงเหรียญเนี่ย จริงๆตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็ อยากนะคะหรือปรารถนาที่จะมีอะไรที่มันจริงจังมั่นคงเนาะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการเงินการทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ดูทรงไอ้ความมั่นคงที่คาดหวังความสัมพันธ์ที่จะจริงจังนะคะหรือ ชีวิตที่จะดีที่จะมั่นคงหรืออะไรเนี่ยเฮ้มันยังดูต้องจากไพ่เนี่ยเหมือนยังดูไกลเกินเอื้อมก็ได้เนาะ นะเขาก็เลยออกแนว มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะจริงจังขึงขัง นะคะแต่มันยังไม่ค่อยได้อย่างใจสักเท่าไหร่นะ มันยังต้องรอนะคะ เนี่ยเหมือนกับคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้วแผนการทั้งหมดแต่มันดู ไม่ตอบโจทย์เลยถ้ามันดูไม่ตอบโจทย์เลย ยังต้องรออยู่อ่ะทีนี้ดูนิดนึงนะว่าเอ๊ะ เขารออะไรเนี่ย ชาวธาตุไฟ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจเขารอดูอะไรอยู่อะ เขากำลังรออะไรเหรอ เขากำลังรออะไร ในบางเคสเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ในบางเคสเป็นเรื่องสุขภาพจริงๆรอเรื่องสุขภาพจริงๆกำลังสู้กับเนี่ยสภาพร่างกายจิตใจของตัวเองอยู่นะ เนี่ยหวังว่ามันจะดีวันดีคืนนะนะคะรอให้ตัวเองแข็งแรงหวังว่าจะดีวันดีคืนนะ หวังว่าการที่ฉันพยายามสู้เพื่อให้สุขภาพดีมันจะเห็นผลนะอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพถามว่าเขารออะไรในบางเคสรอเรื่องการเงินเนี่ยแหละ นะรอเรื่องการเงินซึ่งมันต้องรักษา connection อะไรบางอย่างนะ การอุดหนุนรอลูกค้ามาซื้อของรอการได้รับการยอมรับรอการสนับสนุน support รออะไรบางอย่าง นะคะที่เกี่ยวข้องกับ connection นะ connection นี่เป็นลูกค้าก็ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองเขาก็ได้นะคะการทำมาค้าขายอะไรเงี้ย นะคะ รอให้มันโอ้มีเงินเก็บสักก้อนรอเงินเยอะๆรอให้ กิจการงานนั้นแบบมั่นคง นะคะ ในบางเคสรอ connection อะไรบางอย่าง ถ้าเกิดคุณกับเขาบล็อกปิดกั้นปิดใจกันแล้วเขาพยายาม move on ก็คือกำลังรอที่จะ move on ได้นะคะพยายามโฟกัสตัวเองเข้าไว้พยายามที่จะนิ่งสงวนท่าทีเข้าไว้แล้วก็ ต้อง move on ให้ได้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะนะคะถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็นพลังงานในลักษณะของ รอที่จะได้ติดต่อประสานงานหรือรักษา connection อะไรบางอย่างค่ะเนี่ยนะรอการที่จะได้ keep going on กับ connection หนึ่ง นะคะที่อาจจะอยากจริงจังอยากจะมั่นคงนะคะ แล้วเขารอคุณไหม บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจตัวเขาเนี่ยรอชาวธาตุไฟหรือเปล่าเนี่ย เขารอคุณหรือเปล่าเขารอคุณหรือเปล่า มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ รอคุณไหมก็ไม่เชิงนะเอามองว่าตัวเขาเหมือนเรียนรู้อยู่เป็นละ นะถ้าคุณกับเขามีการบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจกันเนี่ยดูเขาเรียนรู้อยู่เป็นละ ไม่หวังเป็นพลังงานของคนไม่อยากคาดหวังละ นะคะแล้วก็เรียนรู้อยู่เป็นละก็คือ ถ้ามันจะบล็อกถ้ามันจะปิดกั้นถ้ามันจะปิดใจกันต่อไปก็ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วว่ามันคงเป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็10ไม้เท้าเนี่ยเดิมทีจริงๆเขาต้องการที่จะไปต่อหรือต้องการที่จะรักษาคุณไว้แหละ เนาะแต่เนื่องจากความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นแค่ friend with benefit มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อะ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันคงได้แค่นั้นมั้งอะไรเงี้ยนะคะได้แค่นั้นหรือเปล่า นะคะ มันก็เลยในเมื่อมันได้แค่นั้นไม่มีทางเลือกสถานการณ์นี้ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่อยากคาดหวังไม่อยากอะไรละนะคะ ก็เรียนรู้อยู่เป็นกับมันนะคะ เรียนรู้อยู่เป็นกับมัน ขอขยาย Magician ค่ะ เขารอชาวธาตุไฟไหม Magician คือ The Fool ใช่จริงๆด้วย เอามาว่าเขาไม่อยู่ในจุดที่พร้อมที่จะยังไงก็ได้ค่ะนะ The Fool นี่ยังไงก็ได้นะ จะอยู่จะไปจะมาจะยังไงนะคะ ยังไงก็ได้นะ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจแล้วตัวเขา ถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณเขาจะปลดบล็อกหรือเปิดใจให้คุณไหม ถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกหรือปิดกั้นใจกับคุณเขาจะปลดบล็อก หรือเปิดใจกับไฟไหมมีไพ่ชาวกันชาวพิจิก ถ้าเขาบล็อกหรือปิดใจกับคุณเขาจะเปิดใจหรือปลดบล็อกคุณไหม โอ้ ดูยังตั้งกำแพงอยู่เนาะ นะคะดูยังตั้งกำแพงอยู่ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดมันมารักกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเครียดๆหรือเปล่านะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่แบบเนี่ยโลกส่วนตัวสูงรักสงบ นะคะแล้วบางทีคุณกับเขาเนี่ยมันเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันมานานแล้วก็ได้จบไม่สวยจบเละเทะก็ได้เขาก็เลยเหมือนตั้งแง่ตั้งดาบตั้งป้อมตั้งกำแพง นะเขาจะปลดบล็อก หรือเปิดใจให้คุณไหมเอามองว่ายังนะ เขาดูยังเครียดอยู่แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่อยากจะสนใจเรื่องความรักอะไรอะเบื่อเบื่ออยากอยากอะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าคุณเป็นฝ่ายบล็อกหรือปิดใจกับเขาเขาอยากให้คุณปลดบล็อก หรือเปิดใจกับเขาไหมคะถ้าไฟเป็นฝ่ายบล็อกหรือปิดใจเขาอยากให้คุณนั้น เปิดใจหรือปลดบล็อกไหม เขาอยากให้คุณเปิดใจหรือปลดบล็อกไหม โอ้10 ดาบจริงๆ10 ดาบจริงๆมันเหมือนเกินเยียวยาเนาะ อารมณ์อะ เขาอยากให้คุณ ปลดบล็อกหรือเปิดใจไหม ออมว่าเขาไม่กล้าคิดนะไม่กล้าหวังไม่กล้าคิด จริงๆก่อนหน้านี้เขาพยายามสู้พยายามไฟท์หรือว่า เขา รักคุณมากเลยนะและความผูกพันยังอยู่ด้วยนะ คือตอนนี้ถ้าบล็อกปิดกั้นปิดใจกันแล้วก็มันต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างไม่ทำอะไรเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าเขายังรู้สึกแย่อยู่นะเพราะว่ายังผูกพันกับคุณอยู่มากแล้วก็จริงๆยังไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะแต่มันเหมือนกับมันจำเป็นต้องปลีกตัวถอยห่างหรือมันมีรอยร้าวที่มันยากจะเยียวยามันเกินประสานเกินเยียวยา เลยออกแนวเหมือนไม่กล้าคาดหวังว่าคุณจะเปิดใจให้เขา นะคะหรือว่าจะปลดบล็อกเขานะ สถานการณ์มันเกินเยียวยาหรอหรือยังไงนะ งั้นเป็นไปได้ไหมอะว่าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อไฟมาก่อนค่ะ เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อหาไฟ เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อหาไฟก่อนไหม เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อหาไฟก่อนไหมมีไพ่ชาวกุม เขาจะติดต่อหาไฟก่อนไหม อาจจะสงวนท่าทีนะคะ อาจจะสงวนท่าทีแต่ถ้าเขาอารมณ์ดีๆจะเห็นข้อความเขานะคะเนี่ยจากไพ่ ถ้าเขาอารมณ์ดีๆเนี่ย คุณจะได้เห็นข้อความเขาโผล่มาสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส นะคะหรือเขาทำอย่างนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว นะคะเห็นอารมณ์ดีๆอาจจะเห็นเขาโผล่มาคิดถึงนะก็ได้ นะเนี่ย นะแต่ส่วนใหญ่แล้วคืออะไรคือสงวนท่าทีแล้วก็ถ้าคุณกับเขาร่วมงานกันทำงานด้วยกันเอามองว่ามันยังจำเป็นต้องข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเพียงแต่อาจจะแค่ไม่ได้เปิดใจให้กันหรืออาจจะแค่บล็อกโซเชียลก็ได้บล็อกช่องทางการติดต่ออื่นๆแต่ยังได้คุยกันเรื่องงานก็ได้ยังพึงพอใจที่จะยังได้คุยกันเรื่องงานหรือ แม้จะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจแต่กลายเป็นว่าอะไรนานๆมามีเซ็กกันสักทีหนึ่งเพราะว่ายังพอใจเรื่อง เพศทางเพศสัมพันธ์ร่วมกันก็ได้ไง นะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่ามีโอกาสค่ะถ้าอารมณ์ดีๆก็อาจจะมีทักมานะ แล้วเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาต้องการให้คุณเนี่ยแหละเป็นฝ่ายไปตามเขานะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจเขาเนี่ยคาดหวังให้ชาวธาตุไฟไปตามเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาคาดหวังให้คุณไปตามเขาไหมมีไพ่กันพฤษภ กรกฎวันจันทร์เดอะซันวันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นไปได้นะ คาดหวังให้คุณไปตามไหมไม่ถึงขั้นตามก็ได้อะแต่อยากให้คุณยอมรับอะไรบางอย่างในตัวเขาได้อะ นะคะ เขาคาดหวังให้คุณนั้นเปิดใจหน่อยก็ได้นะเนี่ย เขาคาดหวังให้คุณไปตามไหมไม่ถึงขั้นว่าคุณจะต้องตามแต่แบบ เปิดใจหน่อยได้ไหมอะนะมันเป็นคำนั้นนะเอามีความรู้สึกว่าเปิดใจหน่อยได้ไหม นะคะเปิดใจหน่อยได้ไหม คือถ้าเป็นไปได้ก็ The Sun อาจจะหมายถึง การปลดบล็อกก็ได้นะThe Sun อาจจะหมายถึงการปลดบล็อกก็ได้นะ เปิดใจหน่อยได้ไหมเอาว่าเป็นคำนี้ค่ะเปิดใจหน่อยได้ไหมนะ รอการเปิดใจบางอย่างอะเปิดใจหน่อยได้ไหม เอาล่ะ แล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไง ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ค่ะบล็อกปิดกั้นหรือปิดใจธาตุไฟทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ มีไพ่พิจิก มีไพ่ ชาวกุม เอาว่าจะอยู่ในจุดที่คุณทั้งคู่สบายใจนะเพราะว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องของอีโก้ทิฐิมานะหรือการเอาชนะกันบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดใดก็ตามที่อยู่แล้วสบายใจเอาว่าจะอยู่ในจุดนั้น นะคะ ถ้าพวกคุณสบายใจที่จะยังบล็อกปิดกั้นปิดใจกันต่อไปก็จะอยู่ในจุดนั้นค่ะ ก็จะห่างๆกันไม่ได้อะไรกันเยอะก็สบายใจกันในเวนั้นไป หาความสุขใส่ตัวกันไป นะคะ แต่ว่าถ้ากรณีพวกคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบแอบรักแอบชอบ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ออมมองว่าก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะแบบห่างๆกันนะ อาจจะแค่มีพื้นที่มีความห่าง เพราะว่า มันมีการตีตัวออกห่างหรือมีการเว้นระยะบางอย่างนะคะ อาจจะห่างๆกันนะ มีไพ่ชาวมีน ทิศทางแนวโน้ม มีคนไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะกับการที่จะ กลับมาเนาะมีคนไม่เห็นด้วยเอาไม่แน่ใจว่าใครคุณหรือเขาไม่เห็นด้วยไม่อยากให้กลับมาแล้วหรือมีคนบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนไม่เอานะอย่างเงี้ยถ้าเป็นแค่เพื่อนไม่เอานะ ถ้าเป็น third party รักเรา 2-3 คนมีการปันใจกันไม่เอานะไม่ต้องกลับมาเลย นะคะ ทิศทางแนวโน้มก็เลยกลายเป็นแบบ แต่ในบางเคสต้องบอกตรงๆนะว่า อาจจะยังเห็นพลังงานในเชิงหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกับอะไร กับการที่แบบ เฮ้ยแบบ ต้องดูแลกันไปสิอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะในบางเคสจะเห็นว่ามีการแบบพุ่งมา โถมมานะคะพยายามทำยังไงก็ได้ให้กลับมาดูแลกันต่อไปทำยังไงก็ได้ให้กลับมาคืนดีกันนะคะหรือยังมีการพุ่งทะยานมาเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ได้ แสดงว่าต้องเป็นเคสที่เหมือนกับยังไม่ได้เงียบขนาดนั้นน่ะ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่เอาว่าจะห่างค่ะนะ กว่า 80% เลยด้วยซ้ำไปนะคะที่ความสัมพันธ์อาจจะห่างๆนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างยากจะเกินจะเยียวยาจะประสานกันก็ยาก นะต่อให้เป็นการพุ่งกลับมาพุ่งเหลามาเนี่ยมันก็ยังเป็นพลังงานในเชิงแบบแค่แบบเอ้ยยังต้องเป็นเพื่อนกันอยู่นะเธอหรือว่า เราต้องกลับมาสิอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นพลังงานที่ไม่ได้ประนีประนอมเท่าไหร่อยู่ดีไง นะ ดูคำแนะนำเนาะ เอาคำแนะนำจากนางฟ้าดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อความนะคะ คำแนะนำจากนางฟ้าดีกว่าว่า นางฟ้าจะเอาคำแนะนำอะไรให้ธาตุไฟ บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุไฟนางฟ้าจะแนะนำอะไรค่ะ ดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะชาวธาตุไฟคุณสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า นะคะอาจจะต้องดูแลตัวเองสุขภาพจิตกายใจต้องมาก่อนนะคะ เนี่ยบางทีปัญหาสุขภาพของคุณเนี่ยต้องมีคนมาช่วย ปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ดูคลิปใน YouTube คนช่วยเยอะแยะอาจจะเป็น YouTube ก็ได้ไงนะคะหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยจำเป็นต้องได้รับการเยียวยาก็ไม่รู้เนาะ สุขภาพของความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยดีอ่ะมันต้องเยียวยาปัญหาสุขภาพความสัมพันธ์นี้โดยที่ คือคนนะมันมายุ่งเยอะแยะเกินไปทำให้ปัญหาสุขภาพเกินเยียวยาไหมหรือจำเป็นจะต้องมีคนเข้ามาช่วยนะตัวกลางผอสื่อแม่ชัก นะคะเข้ามาช่วยให้ความสัมพันธ์นี้ได้เยียวยาปัญหาสุขภาพความสัมพันธ์หรือเปล่า เนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนก็ได้นะคะใต้สำรับ peaceful revolution คือความรุนแรง หรืออะไรก็ตามไม่ได้ช่วยเลยนะคะสิ่งที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้เยียวยาสุขภาพความสัมพันธ์เนี่ยมันก็คือสันติวิธีเท่านั้นเลยนะสันติวิธีทางออกที่สันติวิธี นะคะ ถ้า ในบางเคสถ้าความสัมพันธ์เนี่ยคนมันยุ่งเยอะแยะวุ่นวายอยู่แล้วเนี่ยอย่าทำอะไรที่แบบมันจะไปทำให้คนมันมายุ่งเยอะแยะอีกอะคือเวทในที่นี้คือใครจะมายุ่งมาวุ่นมาวายเยอะๆแยะๆเบรกก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะ เพราะว่าบางทีถ้าคนยุ่งเยอะแยะวุ่นวายอยู่แล้วนะ แล้วยังมีสิ่งเหล่านั้นอีกเนี่ยมันจะ peaceful ยากอาจจะทำให้แบบมันยิ่งสับสนยุ่งเหยิงเข้าไปใหญ่ยากที่จะประนีประนอมก็ได้ไง นะคะ เนาะแล้วก็แต่ว่าเคสที่แบบไม่มีใครยุ่งวุ่นวายเยอะแยะเนี่ย ออมมองว่า ต่อให้สถานการณ์นี้มีคนเข้ามาช่วยแล้วหรือว่าเราไปหาคนมาช่วยแล้วก็ตามแต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังต้องรอก่อนรออะไรรอให้ใจเย็นรอให้สงบจิตสงบใจรอให้สถานการณ์มันสงบก่อนก็ได้เพราะว่า peaceful revolution หมายความว่า เฮ้ยมันต้องใช้ความสงบและสันติวิธีเท่านั้นจริงๆ ในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ดูข้อความกันเนาะ เขามีอะไรนะคะอยากจะบอก คุณบ้างนะ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจธาตุไฟนะคะเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารกับคุณ เขาบอกว่าเขากำลังมองหาอะไรบางอย่างที่มันลึกลับการผจญภัย แสดงว่าเขาเป็นคนชอบผจญภัยเนาะออมว่า เขาถ้าเกิดเขาดูทำตัวลึกลับเนี่ยเขาชอบอะไรที่มันท้าทายนะออมว่านะ ถ้าดูเขาทำตัวลึกลับซับซ้อนเนี่ยเขาชอบการผจญภัยหรือชอบอะไรที่มันดูลึกลับหน่อยหรือชอบ ความลับชอบมีอะไรเป็นความลับก็ได้เนาะ เขาบอกว่าเขากำลังรอคอยใครบางคนนี่ไงจริงๆด้วย เขากำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคนสำคัญเหตุการณ์สำคัญในชีวิตค่ะ เขากำลังรอคอยสิ่งสำคัญบางอย่างซึ่งเขาไม่อยากบอกคุณแน่ๆเลยออมว่านะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงอ้อมกอดของคุณนะ เขาบอกว่าความสวยความหล่อของเขาต้องการการดูแล take care จากคุณน่ะ เขาอาจจะแอบตำหนิคุณก็ได้ว่าคุณไม่ได้ดูแลเขาดีเลยนะคะ แล้วเขาต้องการความมุ่งมั่นที่จะประกาศความรักด้วย ถ้าเกิดมันจะลึกลับซับซ้อนขนาดนั้น สู้สารภาพรักไปเลยไหมนะคะ หรือว่าสู้ที่จะบอกเปิดเผยไปเลยไหมว่าเรารักกันชอบกันเปิดเผยความสัมพันธ์ไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไง นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดจะเอาความสัมพันธ์นี้ให้ดีจริงๆ มันต้องอยู่ในจุดที่เปิดเผยได้ประกาศได้ก็ได้ไงเนาะใต้สำรับนะคะ เขาต้องการพื้นที่เงียบๆที่จะคิดด้วยนะ พื้นที่เงียบๆพื้นที่สงบๆนะคะ ที่จะคิด เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ ว่าเอ้ยควรเปิดเผยไม่เปิดเผยดี ควรบอกรักบอกชอบดีหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจหนึ่งก็คือกำลังรอบางสิ่งบางอย่างให้มัน success อยู่เนี่ยกำลังรอสิ่งสำคัญรอคนสำคัญนะคะ อ่ะข้อความเพิ่มเติมค่ะ เงียบบล็อกเอ้ยบล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรเพิ่ม เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะสัมผัสช่วงเวลานั้นอีกครั้งจัง มันมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างที่เขาอยากรู้สึกอีกอะ เขาบอกว่าเขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะ ยิ่งบล็อกปิดกั้นปิดใจก็ยิ่งรู้สึกดึงดูดนะเขาบอกว่าแต่ถึงเวลาแล้วล่ะที่เขาต้องเยียวยาตัวเองนะถ้าจะบล็อกปิดกั้นปิดใจกันขนาดนี้ก็ เขาก็รู้ตัวเองแล้วล่ะว่ามันยากเกินเยียวยาเขาถึงไม่กล้าที่จะทำอะไรเยอะนะคะเขาบอกว่าแต่ว่าคุณก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะเป็นสิ่งพิเศษมากๆเลยในชีวิตเขานะคะใต้สำรับเขายังจำนะคะ ทุกๆ detail ในวันนั้นได้เป็นวันที่เขาอาจจะอยากกลับไปรับรู้อีกครั้งอยากรู้สึกอีกครั้งเป็นวันพิเศษเป็นวันสำคัญที่เขาจดจำได้ทุกเม็ดเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากด้วยใครอยากจุดเทียนเจ้าเงาะนะคะเสริมเมตตาค้ำดวงชะตาดูดซับดูดโชคลาภนะก็มากันนะคะทักหลังไมค์ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนบาย